เบิ่งแหน่พี่น้องอากาศ โอ้ย อากาศเป็นแต่ เป็นแต่ฮ้องไห้เนาะ <laughs> เบิ่งแหน่เนี่ย ฝนตกครึ้มเห็นบ่ โอ้ยใบไม้ แต่มันก็สิสวยไปอีกแบบ งามไปอีกแบบพี่น้อง อากาศ ฤดูนี่เนาะ เห็นบ่ มีแดดออกน้อยๆเบิ่งแหน่ เห็นธรรมชาติเห็นอากาศไป พี่น้องเอ้ยพุ่น คิดฮอดเด้อยากขึ้นไปย่างทางพุ่นเขาโลนเบิดพี่น้อง เห็นบ่เออ รถก็สิจอดจั่งซี้ล่ะ วันอาทิตย์เต็ม แต่ว่าป้างานหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเออ โอ้ย อาทิตย์ที่แล้วลุยงานเนาะ ลูกค้าก็ เป็นหวัดเป็นหยังก็มานวดเด้พี่น้อง เพราะว่าหยังได้ใบกำนัลละบาดนี้ก็มานวดแบบหืมโทรมา เป็นสิบยี่สิบพี่น้องเอ้ยสิมานวดครู ป้าอยู่ผู้เดียวบ่สำบายนำเฮ็ดจั่งใดทมิฬเต็มเพียบป้าก็ต้อง ดูแล ให้มันพ้นอาทิตย์ที่แล้วมื้ออื่นก็สิหยุด สิหยุดซื่อๆล่ะพี่น้องหยุดซักผ้า เทิงงานบ้านเทิงงานร้านบู๊ยม่วนคักมันคักพี่น้องจ๋า <laughs> มุนอุ้ยปุย <laughs> จักสิเว้าว่าจั่งใด เอ่อ ยิ้มรับอย่างเดียว ยิ้มรับพี่น้องต้องยิ้มรับท้อบ่ได้ เออเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับ ตัวป้าเบิดซุอย่าง แต่ว่าก็อย่าลืมพักผ่อน ป้านี่ขอนอนเป็นหลัก เพราะว่าเป็นนอนบ่ค่อยหลับนะ เออนอนบ่ค่อยหลับ ต้องกินยานอนหลับคือเก่าเพราะว่าสิได้ช่วยในการพักผ่อนพี่น้องบ่สำบายแฮ่งพักผ่อนหลายมันก็สิหายเร็วเนาะเออ โอ้ย หายใจแทบบ่ทัน อาทิตย์หน้านี่คือสิไคแหน่อยู่ เออ โอ้ย ให้ว่าฟ้าวแต่สิมานวดเนาะพี่น้อง มันก็มีกำหนดเวลาอยู่ใบน่ะเป็นปีพู้นดอก เออ ก็อย่าฟ้าวมานวดหลาย ทีนี้ก็บ่ได้มีเงินสดหมุนได้บาดนี้เพราะว่า เอาอัน เงินที่เพิ่นซื้อใบน่ะมาหมุนเบิดแล้วอะ <laughs> บัดทีนี้ก็นวด นวด นวดไปแล้ว เออ นวดใส่หนี้ <laughs> โอ้ย เออ เฮ้ย บ่ได้หายใจมื้อวันอาทิตย์นี่ ก็บ่ได้หายใจหรอก <laughs> ซักผ้า สองตู้สามตู้ของลูกของแม่ของร้าน เครื่องปั่นแห้งมีอยู่เครื่องเดียวเอาใช้เวลาสักสองมื้อพี่น้อง เออ ป้าว่าจั่งสิโอเค เบิ่งแน่ละอากาศก็ครึมๆจังให้เห็นล่ะพี่น้องอยู่นี่ พอตกบ่ายก็มืดแล้ว อากาศเนาะขมุกขมัวเฮ็ดให้คนเป็นโรคซึมเศร้าเหงาหงอยไปนะพี่น้องสันคนมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆแต่งงานใหม่ๆโอ้ยสงสารอย่ามาหน้านี่เด้อพี่น้องเฮ้ย มามาหน้าร้อนเด้ออืมสิมาเที่ยวมาหยังก็ได้มาหน้าร้อนแต่ว่าบางคนมันก็อยากเห็นหิมะเนาะเอออยากเห็นหิมะ แต่ว่าปีนี้บ่ทันเห็นเลยเขตป่าแต่ว่าเขตอื่นเพิ่นก็ตกเบิดแล้วล่ะแต่เขตป่าเยอรมันนี่บ่ บ่เห็นนะพี่น้องมันเป็นแอ่งกระทะเออเขาเจ็ดลูก ห้อมรอบอยู่เมืองที่ป้าอยู่นี่นะอ่าใน ที่เพิ่นเขียนไว้นะในเมืองเอ่อแผนผังของเมือง นั่นล่ะ มันเป็นแอ่งกระทะมันก็เลยบ่ค่อยมีหิมะอ่า สั่นละมาเว้า ยืดยาว ให้ฟังพี่น้องเออ เอ้ย สันสิเว้าเรื่องเจ้าของก็มากมาย อ่าเปลี่ยนสลับกันไป มาดามพี่น้องเอ้ยที่ป้าว่าไว้เดี๋ยวมื้อนี้ป้าสิมา เว้าเรื่องมาดามมาดามที่ป้าเว้านั่นล่ะก็สงสาร สงสารอยู่บ่เศร้าแต่ว่า ติดตาม เราก็โทรมาอยู่บ่มีหม่องสิเว้าสิไปสิมา ที่นี่มันติดอยู่หม่องว่าเรื่องสิหย่านี่นะ สามีเราก็ พี่น้องเอ้ยบางบางเที่ยเนาะปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสจังซี่นะ เราก็อยู่ผู้เดียว เอ่อเขาก็อยู่กับครอบครัวเราก็น้อยใจอันนี้น้อยใจเนาะ บ่ว่าผู้ใดล่ะเป็นแม่ตามจริงสามีเราน่ะวันสำคัญจังซี่น่ะวันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่น่าสิให้ลูกโทรมาเขียนมาก็ได้เราว่าเออเขียนมาอวยพร มันสำคัญที่สุดนะพี่น้องเออ บ่ได้คิดหยัง ความเป็นแบบว่า เอ่อ เราว่าเป็นลูกเป็นหยังแต่ว่าในความรู้สึกของของแม่เนาะพี่น้องเออสลูกเขียนมาส่ง มานิดนึงเราก็สิดีใจแต่ว่าอันนี้บ่มีเลยบ่มีผู้ใดเขียนมาหาเรา ลูกตามจริงสามีก็พาลูกนั่นล่ะไปฉลองอยู่บ้านแม่ ก็ก็น่าสิบอกลูกว่าเออเขียนนั่น ไปหาแม่แหน่เออ เอ่ออวยพรเนาะพี่น้องขี้เลขี้ลายอีหลีเด้ เราก็น้อยใจเราก็บอกว่าเออทุกปีเราก็มีของขวัญให้แต่ว่าเขาเฮ็ดหนู เจ็บซ้ำน้ำใจพี่น้องเออมันเจ็บมันปวดหลายเราเราให้บ่ลงแล้วว่าเออ มันแม่นอีหลี โอ้ย ป้าก็หายใจยากอยู่นำเลาอยู่ ลาวก็โทรมาระบายมาเว้า พอได้มีหมู่มีพวกคุย ทีนี้การที่สิหย่าตอนแรกก็ก็ว่าเข้าใจกันดี ไอ้นั่นอันนี้ก็สิแบ่งสมบัติกันแบบลงโต บัดทีนี้อาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้ว สามีแบบว่าสิไปซื้อครัวให้ใหม่ให้เลา เออ เลาก็ว่า เอ๊ะคือสิมาเฮ็ดดีนำเลาเนาะ เลาว่าจั่งซี้เออเลาแต่ว่าเลาก็ยังยังอยู่ว่าสิมาใหม่ใด แต่ว่าเลาน่ะเข้าบ้าน สามีเลาบ่ได้เด้พี่น้อง แต่ว่าสามีน่ะมามาบ้านที่เลาอยู่น่ะได้ เออ เลาว่าเบิ่งแหน่ล่ะ หนูสิเข้าไปเอาเอ่อเสื้อผ้าสิไปเก็บนั่นเก็บนี่ เพิ่นก็มายืนเบิ่งว่าซั่นว่า สามีก็มายืนเบิ่ง เพิ่นว่าฉันบ่ได้เก็บอิหยังดอกฉันมาเก็บเสื้อผ้าฉัน ฉันบ่ได้เอาอิหยังเธอไปว่าซั่น ฉันมายืนเบิ่งซื่อๆว่าซั่นว่าป๊าดพี่น้อง โอ้ย ขนหัวลุกเนาะ คันสามีเฮ็ดนำเลาขนาดนี้ บ่ต้องไปมีเยื่อใยอันใดทั้งสิ้นดอกพี่น้อง มันเฮ็ดบั่นทอนชีวิตของเฮาซื่อๆ เออ เพียงแต่ว่าสิเสียความรู้สึกที่ว่าเป็นหยังคนเคยอยู่นำกันเนาะไปเก็บเสื้อเก็บผ้าก็ปล่อยเลาเก็บไปเป็นหยังเลาสิไปเอาอิหยัง เลาว่าสูญหายตายจากไปสมบัติที่เรามีก็ให้ลูกให้คือเก่าเลาว่าคักอีหลีเด้อฝรั่งบัดยามมันอันนี้มันเฮ็ดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าก็เว้ามันตรงๆนี่ล่ะบ่ต้องไป อันใดมากมาย ในเบิ่งเบิ่งว่าพฤติกรรมเขาน่ะโอ้ยบ่ได้เห็น สงสารมีเมตตาคือ คือคนไทยเฮาปานใดเด้อในในหม้องนี้ฝรั่งอ่ะเออ ตัดตัดปึ๊บขาดขาดปึ๊บเลยบ่ได้มา เยื่อใยอันใดแต่ว่าคนไทยเฮานี่โอ้ยเยื่อใยพี่น้องเออ คิดเห็นความดีคิดเห็นอันนั้นอันนี้แต่ฝรั่งนะ ขาดขาดเลย อืม ทีนี้เราว่าว่าสิซื้ออันครัวให้เลาใหม่อันนั้นอันนี้ อ่ามามื้อวานบ่เห็นไปซื้อให้เจ้าของเราว่า เออ สุดท้าย เราน้อยใจหลาย จักสิเป็นจั่งใดอีก บัดทีนี้ เอ่อ คิดไปคิดมาผัดว่าเมียน่ะ สิให้เมียเป็นหนี้เจ้าของสามแสนยูโรเจ้าหมู่เจ้าว่า เออ เราว่ามันสิเป็นไปได้จั่งใด เอ้าแต่ว่าสามแสนยูโรพี่น้องเอ้ย ตึกที่เรามีอยู่นี่ ก็ซ้ำบ่ได้อีหยังหั้นล่ะ เออ ตึกนี่ก็สิราคาประมาณนั้นก็พอดีล่ะ เออ อันนี้ อันนี้คือสิเราคือสามีเราคือสิไปปรึกษาหารือกับทนายว่าเฮ็ดแบบใดอันใดนะ เออใช้หนี้ว่าซั่นโอ้ ว่าเมียมีสมบัติหลายกว่าสามีว่าซั่นว่า อ่า อันนี้เราว่าปล่อยเฮ็ดไปเดี๋ยวบ่ทันดอกหนูก็มีทนายคือกัน เอ่อ เอาไว้คุยกัน นี่ล่ะพี่น้องการที่มีสมบัติ ร่วมร่วมกัน แล้วสามีเราตอนนี้ก็เอาชื่อเราออกจากเอ่อธนาคาร ทีนี้เราก็เฮ็ดหยังบ่ได้เออ เงินทองที่ซื้อกินซื้ออยู่เราว่า ก็ ก็สิมีแต่ส่วนตัวของเราแล้วอ่าบ่ได้มีส่วนรวมแล้วใน ในบัญชีรวมนั่นนะเราว่าเออเพิ่นตัดออกแล้ว เพราะว่าดำเนินเรื่องหย่า โอ้โหเห็นว่าสามีเรา เอ่อ มาขนข้าวขนของ เฮ็ดแบบว่า บ่ให้ บ่ให้มีเยื่อใยอันใดทั้งสิ้นเลย ตอนนี้เรา เราเครียดหลายเราน้อยใจหลาย แล้วก็บวกอีก เดี๋ยวป้าสิมาเว้าช่วงที่ว่าเรามี เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง อันนี้ยกเป็นเรื่องๆไปเนาะพี่น้องช่วงที่ว่าเราแยกกับสามีที่ออกมาจากบ้านเนี่ยเออ มันก็สิมีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาที่ว่าตอนนั้นเรามีเอ่อ หนุ่มใหม่หรือว่าหยังที่เขามาจีบเรามาหยังเน่า อ่าอันนี้กับเราเนาะเออมารักมาอันนี้แต่ว่าเราบ่ได้มีความผูกพันสัมพันธ์นี่หยังกันทั้งสิ้นเพียงแค่ว่าคุยกันในความเป็นหมู่พวกซื่อๆ แต่ว่าช่วงนี้ นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวป้าสิมาเว้าต่อนะอันนี้แยกเรื่องไปซะก่อนมาเว้าว่าช่วงที่เราสิหย่ากับสามีเราเนี่ยเออช่วงนี่ล่ะ สามีนี่สิเฮ็ดให้ให้เราบ่มีหยังจักชิ้นเลยนะที่ว่า สมบัติฝั่งนี้สิเป็นของเราป้าว่า สรุปว่าสิให้เมียเป็นหนี้เจ้าของอีกสามแสนว่าซั่นโอ้เธอค่อยๆใส่ เธอค่อยใช้หนี้ฉันก็ได้ว่าซั่นว่าเอออันนี้เพิ่นเว้าแต่ปากเพิ่นทนายของฝ่ายเมียนี่บ่ทันได้เว้าแล้วว่าเดี๋ยวให้มันจัดการไปเรื่อยเออเฮ็ดไปได้จั่งใดสามแสนก็เท่ากับตึก ราคาตึกของเราที่มีอยู่ณตอนนี้นะมันสิไปมีประโยชน์อันใดเนาะเออ ซ้ำกับเขาสิบ่ให้เฮาได้อันใดเลยทั้งสิ้นนะพี่น้องฝรั่งนี่ จำไว้เวลาสามีเสียเวลา เนี่ยอย่าฟ้าวไปเซ็นอันใดทั้งสิ้นสันเฮาบ่เข้าใจหาทนายเพราะว่าฝรั่งน่ะเรื่องทรัพย์สมบัตินี่บ่ให้ไผคือกันนะพี่น้องหวงสมบัติคือกันสิบอกให้เออ นี่ล่ะนิสัยของบ่ว่ามนุษย์น่ะพี่น้องความโลภความอยากได้มีทุกคน จังไดป้าพรก็มาฮอดนี่แหละก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมา ต่อมาดามเฮาต่อ โดยความเป็นห่วงโดยความห่วงใยคนไทยนำกันเนาะจ้ะเนาะ อย่างน้อย ก็ได้ ปลอบใจกันเข้าใจกันให้ ให้หาเพื่อสิ่งที่เฮาสิได้ในสิทธิ์ที่เฮาสิได้ในส่วนที่เฮาสิได้ก็ต้อง ดำเนินเนาะพี่น้องอยู่นี่ยุติธรรมพี่น้องกฎหมาย นั่นล่ะจั่งใดป้าอำพรกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าขอบคุณหลายๆจ้า จังใดป้าอำพรก็สิทยอยไปเยี่ยมเยียนเด้อจ้าเด้อกราบขอบคุณอีกครั้ง ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้าเด้อ ดูแลครอบครัว ดูแลเจ้าของในช่วงเวลา ในช่วงเวลานี้เนาะจ้ะเนาะได้ป้าอำพรบ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้า